สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ภารกิจของเรา มาปล่อยแพะเลี้ยงนะครับ อาจารย์ปโกโก้ไว้ อ่ะ อันนี้แพะป้อนนมนะครับแม่ไม่มีน้ำนมให้กินอยู่กับคนตลอดอ่ะเดี๋ยววันนี้จะพาปล่อยแพะเลี้ยงนะครับ คือแพะขังคอกมานานนะครับ ขังคอกมาเป็นเดือนนะครับยังไม่ได้ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้ปล่อยครับฝนตกนานวันนี้ก็เลย เป็นโอกาสดีและอีกอย่างหนึ่งคือรถเกี่ยวข้าวครับ รถเกี่ยวข้าวเขาอ่าตันทางไว้ อืม เอาแล้วครับ อ้าววุ่นวายแล้วครับแพะไม่รู้ทาง อ่ะ เอาไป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  นี่แหละครับเป็นปัญหาถ้าคอกอยู่ข้างในนะครับ อ่า เอาเบียงไม่ได้เอารถออกจากข้างมา
ว่าก็ไม่ได้ปล่อยถิ่มเลย จะไปเลี้ยงมันอยู่ไหน
<laughs> แพะไม่ได้ออกมานานนะครับเดี๋ยวไล่ไปให้พ้นกระท่อมก่อน เอาละครับ เรียบร้อยสู่ทุ่ง อ่านั่นกินข้าวเปลือกนะครับอันตรายนะครับก็จะไล่ไปก่อน แพะชุดนี้ นะครับ มีทั้งหมด สิบแปด สิบเก้า ตัวนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่รวมกันเลย ก็ คือไม่ค่อยมีโอกาสได้ปล่อยออกมาไล่ทุ่งนะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ มีข้าวเปลือกแล้วก็ตลอดเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ฝนตก ตลอดนะครับ ฝนตกก็เลยไม่ นะครับก็เลยไม่ได้ปล่อยนะครับ ก็วันนี้มาก็ถือโอกาสปล่อยก็ แพะก็เลยยังไม่ค่อย <laughs> รู้ที่จะไปนะครับ แล้วเราจะเลี้ยงเอาไปปล่อยตรงที่มันไม่มีข้าวเปลือกนะครับ เพราะว่าถ้ากินข้าวเปลือกเข้าไปเนี่ยมันอันตรายนะครับ อาจมีสิทธิ์ท้องอืดได้ เดี๋ยวเราจะไล่ไปก่อนนะครับ ไปไกลๆก่อน ไปให้ห่างจากต้นข้าวก่อน นี่คือปล่อยวันที่สองนะครับ แพะก็เลย อ่า ไม่ค่อย มันยังไม่รู้ที่จะไปนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ปลอดภัยแล้วครับ ตั้งแต่จากนี้เป็นต้นไปครับ ปล่อยให้กินอิสระแล้ว อ่ะ วางลง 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 อ่ะ ตัวนี้ครับ เจ้าโกโก้ เจ้าโกโก้เนี่ย อ่า เป็นลูกแพะที่ป่วยหลายโรคนะครับ เนื่องจากว่าคาดว่าเกิดมาแล้ว น้ำนมเหลืองไม่ได้กิน นะ แล้วอันนี้พวกคือพวกผมไปซื้อมาตอนอายุได้ประมาณสอง อ่า ประมาณสองสัปดาห์นะครับ ก็คืออาการล่อแร่แล้ว แล้วก็มาเลี้ยงมา ตอนนี้ก็มีอาการยังเจ็บข้อเท้านะครับ แล้วก็ คาดว่าน่าจะรักษาได้อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นแพะป้อนนมนะครับ ออม
ตาม
อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่หมาย นะครับ ที่ไร่ตรงนี้ครับ คือไม่ไปไหนแน่นอนครับ อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ของชอบเขาเลย ผักบุ้งครับ ถามว่ามีข้อเสียยังไง ขี้เหลวครับ <laughs> ขี้เหลวครับ แต่ว่าก็คือให้มันเหลวแบบมันไม่ได้ท้องเสียครับ มันก็เป็นอาหารที่อร่อยก็ให้ มากินนะครับ อิสระเลือกกินให้เขาเลือกกินเองตามธรรมชาตินะครับ ตามอิสระของเขาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ป่าอ้อยใกล้จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ก็ปลอดภัยว่าไม่มียา ฆ่าหญ้า ก็ปล่อยเลี้ยง น่าจะอยู่สักที่นี่อีกสักประมาณสองชั่วโมง นะครับ สองชั่วโมงอิ่มอิ่มแล้วแล้วเขาก็จะเดินกลับ เองนะครับ ปล่อยเขาเดินกลับเอง ส่วนเจ้านี่โกโก้ ยังสูตรเดิมครับ ยังเข้าฝูงไม่ได้นะครับ ก็ต้องเลี้ยงป้อนนมไว้ก่อนนะครับ ไปเข้าฝูงแล้วเขาชน อ่ะให้กินเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็พวก เราก็จะไปคอยกันนะครับ สิ่งที่ต้องกันก็คือหมา
หอนยังไงเกิน
นะครับ ไม่รู้ว่าอ่าถ้าหมามาเนี่ย แพะจะกลัวหมาแล้วหมาจะไล่กัดแพะนะครับ ก็คือที่มา ต้องมา เฝ้าดูเนี่ยก็คือเฝ้ากันหมานะครับ ไม่ให้
มีเครือมีผักบุ้งนะครับ
อ่าหมามากัด ส่วนไอ้ตัวนู้นไอ้ส้มตำ
กินส่วนใหญ่จะเลือกกินผักบุ้ง
หมาส้มตำนะครับ อยู่กับแพะมานานก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ
โอ้ปลาเกษตรกินเดินเนาะหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านเนี่ยมากินอยู่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งว่ะ
อันนี้ปล่อยกินธรรมชาตินะครับ นี่คนนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้ครับ นี่ คนนั่งเฝ้า นี่แพะ นะครับ คุ้นเคยกับคนนะครับ เพราะว่าเลี้ยงทั้งอ่าให้หัวอาหารด้วยนะครับ ขังคอกขังโรงเรือน
ไปเบิ่งเนี่ยผม เอ้ยมีกอง
อ่า เดี๋ยวไปดูนะครับ มันแตกฝูงไปกินหญ้าอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปดู ส่วนกลุ่มนี้ก็ยังกินอยู่เหมือนเดิมครับ กลุ่มนี้กลุ่มชอบผักบุ้งก็จะกินผักบุ้งอยู่ อืม โอ้ย ไม่ต้องห่วงครับงานนี้ ขี้เหลวกันทั้งคอกแน่นอน คือผักบุ้งมันมียางนะครับ พืช พืชที่มียางเนี่ย เวลาแพะกินเข้าไปแล้วมันจะ ทำให้มันย่อยไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะทำให้ขี้มันเหลวออกมา ปล่อยกินเรื่อยๆครับ
ต้นไม้ไร
ปล่อยกินเรื่อยๆนะครับไหนไล่ทีนี้ไล่ไปกินแถบแถบต้นไม้นะครับเพราะว่าถ้าจะให้กินเฉพาะ ผักบุ้งเนี่ย จะเป็นปัญหากับกระเพาะครับเราต้องให้นี่ด้วยนะครับให้กินใบไม้ให้กินหญ้าด้วย กินต้นไม้ด้วยครับ อ่า ตอนนี้ก็มีต้นไม้ ใบหญ้านะครับ เลี้ยงแพะไล่ทุ่งนะครับให้หาอาหารเองตามธรรมชาติ อืมคนเลี้ยงก็ร้อนแดดแล้วครับตอนนี้ นะครับเริ่มอิ่มแล้วครับ รู้ตัวว่าต้องกลับคอก <laughs> อิ่มแล้วก็กลับไปนอนที่คอกนะครับแพะ เดินแล้วครับเดินอยากกลับคอกแล้ว มีตัวอิ่มตัวไม่อิ่มนะครับตัวอิ่มเขาก็อยากกลับแล้ว ไอตัวไม่อิ่มก็อยากกินต่อ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆแพะไปแล้วครับ ออกมายังไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับแพะ อิ่มแล้วก็เดินกลับคอกแล้วครับ ไม่น่าจะเดินน่าจะวิ่งแล้ว อ๋อยังเดินอยู่นะครับเดินกินเรื่อยๆ เตรียมกลับคอกนะครับไอตัวอยากกลับคอกก็ไปก่อนเพื่อนเขาแล้วครับ โน่นนะครับแพะ อ้าวนั่นครับ มากินข้าวเปลือกอีกแล้วครับ มาถึงตรงนี้คงต้องไล่กลับคอกแล้วครับเพราะว่าไม่งั้น มันกินข้าวเปลือก นี่แหละครับเลี้ยงไล่ทุ่ง แบบนี้แป๊บเดียวครับออกมาให้กินแป๊บเดียวให้กลับไปแล้วก็ให้ไป นอนนะครับ ให้แพะได้นอนพักผ่อนเพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้อากาศ มันร้อนมากนะครับแพะเล็กไม่ไหวครับ เดี๋ยวอนาคตก็คงจะทำล้อมรั้วนะครับให้กินในรั้วให้ตัวไหนอยากกินนานๆก็ให้กินไปเลยนะครับ
ตอนกินไปเลย ของห้องเราไม่ช่วงนี้ ของห้องคนไหวคนหนึ่งสิบ่ไหวเลย
ร้อนเกินแพะไม่น่าจะเป็นอะไรมากครับแต่คน <laughs> แต่มันก็มีแพะนะครับอ่าที่ถ้าเป็นพวกพื้นเมืองจะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ถ้าจะเป็นพวกบอนครับเลือดสูงๆนี่ เจอแดดร้อนๆแบบนี้เดินไกลๆก็เรียบร้อยครับ ทันแล้วครับ
มึงไปเลยมึงหัวได้ไหม
อืม เอาละครับเข้าข้อคิดไปจะกินครับอันนี้คือให้มานอนพักผ่อน
เอาน้ำน้ำน้ำ
อ้าว ดูอาการเหนื่อยครับ <laughs> หายใจแพ้เล็กร้อนแดดแล้วไม่เคยวิ่งไล่ทุ่งนะครับพอกลับเข้ามาแล้วปุ๊บก็จะมีอาการหอบนะครับ อันนี้ลงคอกแล้ว เอาไป อืม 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 เข้าคอกนะครับ แล้วทีนี้ก็จะเอาน้ำให้กินนะครับ น้ำผสม อี เอ็ม น้ำผสม อี เอ็ม นะครับ ให้กิน ดูอาการนะครับ แพะเล็กนี่แหละครับ คือ ตัวเล็กเกินแล้วก็ไม่ยังไม่ได้เคยไล่ทุ่งสักทีนะครับ อืม กลับมาก็จะเหนื่อยนะครับ อืม